เคยมีคนบอกเราไว้ว่า ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด คือช่วงเวลาที่เราได้หวนกลับไปคิดถึงบ่อยๆ 4 วันกับ EDU Explorer 2025 เราไม่ได้เดินทางข้ามประเทศ แต่เราเดินทางข้ามขอบเขตของตัวเอง ไปสู่โลกที่กว้างขึ้น หลากหลายขึ้น และน่าทึ่งยิ่งกว่าที่เราคาดไว้ มาเลเซีย สิงคโปร์ ไม่ใช่แค่ชื่อของจุดหมายปลายทาง แต่คือพื้นที่ของการเรียนรู้ผ่านชีวิตจริง เราได้พบเจอผู้คนต่างศาสนา ต่างเชื้อชาติ ต่างภาษา แต่กลับมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือรอยยิ้ม และหัวใจที่เปิดกว้าง เราได้ลิ้มลองอาหารที่ไม่เคยรู้จัก ได้สัมผัสวัฒนธรรมที่ไม่เคยใกล้ชิด และตื่นตาไปกับนวัตกรรมระดับโลก เมืองที่ถูกเชื่อมโยงด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค สถาปัตยกรรมที่คิดเผื่ออนาคต และระบบขนส่งอัจฉริยะที่ออกแบบอย่างเข้าใจผู้คน ทุกสิ่งล้วนเป็นบทเรียนที่ไม่มีอยู่ในตำรา แต่เราได้สัมผัสด้วยตาของตัวเอง เรากล้าพูดมากขึ้น กล้าคิด กล้าถาม กล้าลอง และกล้าออกจากพื้นที่ปลอดภัย เพื่อไปพบกับตัวเราในเวอร์ชั่นที่เติบโตขึ้น จากคนแปลกหน้า หลากหลายที่มาที่ไป กลายเป็นเพื่อน พี่ น้อง ที่หัวเราะและเดินทางไปด้วยกัน ทุกก้าวเต็มไปด้วยมิตรภาพ ความสุข และความทรงจำ เราไม่เคยคาดคิดเลยว่าทริปนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แต่สิ่งที่ได้กลับมานั้นมากกว่าที่เราคิดไว้ ทริปนี้ไม่ใช่แค่ทริปธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการกล้าที่จะเติบโต และจะเป็นทริปที่อยู่ในใจเราตลอดไป